สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันพุธที่ 23 นะครับ เช้าวันนี้มีเรื่อง ข่าวมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นจากสำนักข่าวไทย แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องอื่น <laughs> มาเรื่องที่ผม เป็นเรื่อง ให้ดีใจตอนเช้าหน่อยนะ มีความสุขกันนิดนึงนะครับ หลังจากที่ ผิดหวังกันไปนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนเกมพรีเมียร์เกมแรกแพ้ในบ้าน ก็ วันนี้มีคาราบาวคัพเมื่อคืนนะครับ ก็เอาชนะลูตันทาวน์นะครับ ไปชนะลูตันทาวน์ได้0-3นะครับ0-3เนี่ยเขาก็มาจาก ดูก่อนที่จะไปดูว่าใครยิงเอา เขาจัดทีมลงยังไงดีกว่านะครับผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็น แฮนเดอร์สันนะครับแล้วก็ คู่เซนเตอร์ก็เป็นแม็กควายยืนคู่กับบายี่นะครับทางซ้ายเป็นวิลเลียมทางขวาเป็น วานบิซาก้านะครับ คู่ตรงกลางเนี่ยก็เป็นมาติดกับเฟสนะครับ แล้วก็มี เดนเนียล วันเดอร์เบกนะครับวันเดอร์เบกนะครับ ก็ ทางซ้ายก็เป็นลินการ์ดขวาเป็นมาต้าหน้าเป้าเป็นอิกาโลนะครับ คราวนี้ ส่วนประตูเนี่ยมาจาก ฮวนมาต้านะครับนาทีที่ 44 นะครับก่อนหมดครึ่งแรกแล้วก็ช่วงท้ายเกม 88 เนี่ยก็จะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับลูกที่ 2 ก็นาทีที่ 90 ก็จะเป็นมาซันกรีนวูดนะครับ รูปเกมเป็นยังไงผมไม่รู้ไม่ได้ดูนะครับ คราวนี้เขาก็ มีช่วงนาทีที่ 77 78 2 เปลี่ยนตัว 2 ตัวนะครับก็เอาเดนเนลวันเดอร์แบกออกแล้วก็เอาบูโน่ลงนะครับอีกาโลออกเอากรีนวูดลงนะครับแล้วก็ นาทีถัดมาก็เอามาต้าออกเอาแรชฟอร์ดเข้านะครับ อันนี้ก็เป็น เปลี่ยนตัวยังมี ทางด้านฝั่งแมนยูก็เปลี่ยนตัว ประมาณนี้นะครับ คิดว่าดูจากสกอร์แล้วก็ดูจากเวลาที่ทำประตูเนี่ยผมว่ามันก็คงเป็นเกมที่แบบ อึดอัดเกมนึงอ่ะ เพราะ ครึ่งแรกกว่าจะนำได้ก็ท้ายครึ่งแรกแล้วก็เป็นจุดโทษด้วย แล้วก็ มายิงอีกทีนึงก็ท้ายครึ่งหลังเลยนะครับ คิดว่าแมนยูคงจะแบบครองเกมเหมือนเดิมนะครองเกมเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ ถ่ายไปถ่ายมาไม่ทำอะไรสักทีนะครับทำสไตล์เขา เอาเป็นว่า เรามาดูข่าวอื่นดีกว่านะครับเอาชนะก็โอเคแล้วแหละชนะ 3-0 เนาะ ข่าวอื่น ก็โดดอีกรอบนะครับช่วยเด็กม.3 นะครับป่วยซึมเศร้า จะกระโดดสะพานรอบ 2 นี่ก็เป็นข่าว สังคมที่น่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าเป็นห่วงนะครับ เด็กม.3 ป่วยซึมเศร้าแล้วนะครับ แล้วผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ย คือต้องการการรักษานะ เนาะ แล้วก็ต้องการคนเข้าใจเยอะๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับข่าวเศรษฐกิจนะครับหุ้นไทยปิดลบ 7.53 จุดนะครับปิดที่ 1,267.63 จุดนะครับ ปริมาณการซื้อขายก็อยู่ที่ 42,536.46 ล้านบาทนะครับ ก็ เป็นเขาเรียกว่าปัจจัยเสี่ยงทั้งภายในภายนอกประเทศเรานะครับทำให้พวกหุ้นสถาบันทำให้พวกสถาบันนะครับนักลงทุนกลุ่มสถาบันลดพอร์ตลงนะครับเขาก็คือ ทำให้ส่วนใหญ่มันวิ่งอยู่ในแดนลบนะครับ อยู่กันแบบ น่าเป็นห่วงเลย ข่าวเศรษฐกิจอย่างอื่นก็ ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับไปที่หน้าข่าวอาชญากรรมก็ มีข่าวเรื่องของ การเรียกรับเงินในรถบรรทุกนะครับที่มีคลิปเรียกรับเงินในรถบรรทุก เป็น ตำรวจนะครับก็ยืนยันแล้วว่าเป็นตำรวจจริงนะครับ เป็นตำรวจจริง โดยรองโฆษกตำรวจนะครับแจ้งคลิปรับเงินในรถบรรทุกเป็นตำรวจยศ ดาบตำรวจจริงสั่งการให้สภ.หนองสวงจังหวัดนครราชสีมาตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง รายงานผลภายใน7วันนะครับ ก็เป็นคลิปภาพแบบนี้ คลิปชัดเจนนะครับ มันดิ้นไม่ไปไหนไม่ได้ เนาะ โดยรองโฆษกตำรวจยังกล่าวอีกว่าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดานะครับผบ.ตร.ได้เน้นย้ำมาตลอดว่าห้ามตำรวจเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบ อย่าเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายเสียเอง ทั้งนี้ได้กำชับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับเร่งคลี่คลายข้อสงสัยและให้ความกระจ่างแก่สังคม หากพบตำรวจนายดังกล่าวกระทำผิดจริงให้ดำเนินการทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด อันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของ ท่านโฆษกตำรวจนะครับ เข้าหน้ากีฬานี่ก็ ยอนโควิชทำสถิติคว้าแชมป์มาสเตอร์มากที่สุด 36 รายการนะครับ อันนี้ ก็เป็นข่าวของโนวัคเนาะ โนวัค ยอนโควิชนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกนะครับสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักหวดชายที่คว้าแชมป์ระดับมาสเตอร์ 1,000 เนี่ยได้มากที่สุด 36 รายการนะครับหลังคว้าแชมป์อิตาเลียนโอเพ่นนะครับ ประเภทชายเดี่ยวไปนะครับผม นี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวนะ ของข่าวกีฬายังมีเรื่องของ AFC ที่ปรับสมาคมฟุตบอลไทยไปอีกนะครับ แล้วก็มีไทยลีกจับมือบริษัทสิงคโปร์ยิงสดทั่วเอเชียนะครับ ข่าวเช้าวันนี้ก็ไม่ค่อยน่ามีอะไรน่าสนใจแล้วครับนอกจากข่าวแมนยูชนะ 0-3 นั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันพรุ่งนี้ใหม่นะครับ วันนี้ไปทำงานก่อนครับขอบคุณครับ